ดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาจะพาทำตำผลไม้รวมจ้า มีข้าวโพดมีองุ่น มีสาลี่ มีแอปเปิ้ลจ้าทุกคน มาจ้าเดี๋ยวแม่วาไปตำแล้วจ้า ตำเสร็จแล้วจ้า ผลไม้รวมจ้ะมากินด้วยกันจ้าหลายๆอย่างสีสันสวยงามจ้าทุกคนมาแซ่บๆน้ำกันจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ามากินตำผลไม้รวม มีอะไรบ้างทิพย์
มีองุ่นจ้า
องุ่น
มีข้าวโพด
องุ่น
แครอทไม่มี
ไม่มีแครอท
อันนี้แคนตาลูปบอกแคนตาลูป มะเขือเทศ
แล้วก็มี
แอปเปิ้ลสาลี่ค่ะ
ใช่ มาทุกคนมา แต่วันนี้ไม่มีผักเยอะหรอกมีบวบกับถั่วฝักยาวจ้ะถั่วลาย
ว่าเผ็ด
มาเผ็ดใช่ไหมใส่5 เม็ด 6 เม็ด
อ้าวแม่ถ้ามาตำผลไม้อะใส่แค่เม็ดเดียวก็โคตรเผ็ดแล้วนะ เพราะว่าผลไม้มันมีน้ำ น้ำจะดูดพริกเข้าไปไง เอ้า
ไม่เผ็ดมากหรอก
เผ็ด ปกติเราก็รู้อยู่แล้วเราทำมาหลายทีเรา ว่าตำผลไม้ต้องใส่พริกน้อยๆ
แซ่บ หวานแล้วก็เผ็ดเปรี้ยว ใส่มะนาวด้วยมะเขือเทศด้วย แซ่บแต่ทุกคน
หนูไม่ค่อยกินตำผลไม้เท่าไหร่เพราะว่ากินแล้วชอบสำลัก
เนาะ มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
นี่อะชอบ
ข้าวโพดอ่อนๆเนี่ยไม่ว่าต้มใหม่ๆ
มะเขือเทศน้อย
ช้อนตักเอา เอาอย่างนี้ใหม่เลย
ไม่มีช้อน
เรียนมันกินไปมากพี่เจ
เด็กห้องน้ำอยู่
แซ่บๆจ้ะทุกคน แซ่บได้
น้ำเปรี้ยวกว่านี้
เดี๋ยวมะนาวไปสองซี่ เพื่อนไม่ต้องใส่หมดลูก ก็จะเรียกที่ไปชิมอยู่
ไม่เปรี้ยวไม่ทั่ว
ไหนช้อนอยู่ไหน
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ กิน
มันจมูกตลอด อยากกินใส่ส้มโออยากกินใส่ฝรั่ง
ก็ใส่แล้วก็อร่อยสับปะรดแล้วก็มะม่วง
มันเผ็ดจังอ่ะ
เผ็ดเนาะเผ็ดมากเลย
อืม
ปกติกินตำผลไม้จะต้องกินไม่เผ็ด
ใส่เยอะใส่พริกเยอะไปหน่อย
บางทีซุปมะเขือเมื่อวานบอกขอเผ็ดๆโอ้โหจืดแบบไม่ค่อยเผ็ดอ่ะซุปมะเขือ
แต่ไม่พอกับเมื่อวานนี้นะ
เออจำมาว่าซุปมะเขือมันไม่ค่อยยังไง
ซีซาร์เลยจ้ะ
ว่าใส่องุ่นเยอะไปมาองุ่นน้อยเนาะ
เยอะอยู่
ข้าวโพดเยอะสุดละ
เรียนชอบข้าวโพด แม่ก็ชอบ
กินเผ็ดแล้วคิ้วขมวด กินเผ็ดแล้วก็ไปนั่งร้องไห้
เช็ดน้ำตา
นะเอาทิชชู่ไหนเริ่มแล้ว
เออสีทะเล
บอกแม่เผ็ดนะ กินให้แม่กินแก้เผ็ดได้ กินบวบแก้เผ็ด กินข้าวโพดฝักไม่ใหญ่ทุกคนมันจะ3 ฝัก25 บาท มีเจ้าหนึ่งอ่ะ3 ฝัก40ก็เลยไปเดินหาดูใหม่ แล้วนี่ถูกกว่าแต่ลูกฝักแต่ว่าคนนั้นอ่ะ3 ฝัก40เขาจะลูกฝักใหญ่
ใช้สองฝักเหรอ
มันฝักไม่ใหญ่
ทำไมต้องดูในกล้องตลอดเลย
กลัวเห็นไม่เห็น อืม โอ้คือแค่ตายไปดูหนังเกาหลีอ่ะ หนังเกาหลีได้ไต้หวันน่าจะดู
เกาหลี พระราชวังขนาดนั้น มันก็เหมือนอันเดียวแต่ดังกึม
อืม
อันเดียวกับทุกเรื่อง
ถ่ายที่เดียวกันพระราชวังมีอันเดียว อ่ะซีซัด
ไอ้คือมะเขือเทศปะ
เอ้ากำลังจะตัก
อ่ะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวในลายคือยาวมากเลยนะไม่หักเป็นสองสามท่อนนี่นะ
มันเล่นลายพออย่างนี้เลยนะ
แล้วก็แม่จะหักแล้วก็ไปตำด้วย
มันจะดำ แค่นั้นก็พอแล้วเอา
มันก็ดำอยู่นะ
มาเป็นผักแก้มเอา
อืม
ชิดซัดชิดซัด ให้ปอกแอปเปิลให้ป้ากินตั้งหลายชิ้นหลายชิ้น
ไม่มีทั้งแอปเปิลสาลี่แคนตาลูปเลยใช่
องุ่นด้วย
องุ่นข้าวโพด
ผลไม้ห้าอย่างไหม
อย่าง
ห้าอย่าง
รวมเป็นหก ผักด้วยแล้วก็6-7 อย่าง มะนาวแล้วก็มะเขือเทศ
อ่ะ เผ็ด
ไปแล้วนะ
แม่ฝากช่อง เดี๋ยวจะพอละ
ไม่เผ็ดอ่ะ
องุ่นหวานหวาน
บอกใครกินเยอะมาก
อืม
พ่นไฟ
คนไฟละว้าย
ทำผลไม้เผ็ดพ่นไฟ
ว่าจะไม่เผ็ดเนาะว่าจะไม่ทำเผ็ด มันเผ็ดจนได้
โอ้ยหาก่อน แบบนี้
แล้วคั่ว
โอ้ยอันนี้ก็ขี้นี่ก็ขี้เดี๋ยวว่าอยากรู้
ไปก่อนนะลูกเนาะ ทุกคนจ้าขอบคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมเดี๋ยวแม่วาก็กินไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวเหลือนิดนึงเดี๋ยวกินบวบด้วยแก้เผ็ด ขอบคุณทุกคนขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจแซ่บค่ะจ้ะทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะ กลมกล่อมแซ่บๆหวานหวานหวานผลไม้จ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
มาก
<laughs>